เกิดมา ควรจะเรียนรู้อันดับแรก นะพระตถาคตบอกว่าควรรู้อริยสัจสี่ก่อน นะ พระองค์เปรียบเหมือนไฟไหม้ผมบนศีรษะ หรือไฟที่ไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าเธออยู่ขณะนี้ <coughs> เธอจะทำอะไรก่อน สาวกบอกว่า ดับไฟที่ไหม้เสื้อผ้าก่อน หรือไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะ พุทธเจ้าบอกว่ายังไม่ต้องเธอต้องมารู้อริยสัจสี่ก่อน ดูความเร่งด่วนซะก่อนนะ นั้นชีวิตที่เกิดมาโยมต้องรู้สัจจะความจริงของโลก ว่าโลกนี้มีสัจจะความจริงอย่างไรโยมจะได้ไม่ต้องไปสู่อบายทุกขติวินิบาตและเป็นไปได้ถึงมรรคผลนิพพานเป็นอริยบุคคล นะ พุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ ถ้าไฟลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะทำอย่างไร ภิกษุทั้งหลายวินยูชนจะไม่ใส่ใจจะไม่เอาใจใส่ กับเสื้อผ้าก็ดีศีรษะก็ดีที่ไฟกำลังลุกโพลงอยู่ แต่จะรู้สึกว่าสิ่งที่ควรกระทำโดยยิ่งก็คือฉันทะความพอใจ วายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติการระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เพื่อที่จะรู้เฉพาะตามเป็นจริงซึ่งอริยสัจทั้งสี่ที่ตนยังไม่รู้เฉพาะ อริยสัจสี่อย่างไรเล่าสี่อย่างคืออริยสัจคือทุกข์ คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคะกรรมคือการกระทำอย่างเป็นระบบ อันเป็นเครื่องกระทำเพื่อให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้ นะ นั่นนี่เป็นเรื่องที่ เร่งด่วน ในชีวิต วันนี้เรารู้อริยสัจสี่แล้วนะ นำไปปฏิบัติเลย